เวลาที่เราพูดภาษาอังกฤษนะฮะมันก็จะมีความแบบเดี๋ยวพอเราเก่งขึ้นเราจะมีความพูดเร็วขึ้นใช่ไหมคราวนี้เนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งคือการรวบเสียงครับนักเรียนเดี๋ยวครูพี่แคนจะพามาดูว่าการรวบเสียงง่ายๆ แบบที่มือใหม่ควรจะต้องทราบเนี่ยมีอะไรบ้าง คือจริงๆมันมีเยอะแยะกว่านี้นะถ้านักเรียนยิ่งเรียนสูงขึ้นไปมันจะยิ่งมีแบบวิรายละเอียดอะไรเต็มไปหมดเลย แต่ว่าเบื้องต้นถ้าเข้าใจเรื่องนี้ต่อไปเราจะเก่งได้ง่ายนะเพราะว่าเรามีพื้นฐานที่แน่นนะครับ อย่างเช่น I am กลายเป็น am อ่า I'm happy to see you ฉันดีใจที่ได้เจอคุณนะ You are นะครับเป็น you are นะครับ You are my best friend คุณเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันเลย He is เป็น he's นะครับ He's playing basketball เขากำลังเล่นบาสเกตบอล She is เป็น she's She's a talented singer เธอเป็นนักร้องที่มีความสามารถนะครับหรือเธอเป็นนักร้องที่มีพรสวรรค์นะฮะ talented ก็คือมีความสามารถแบบเป็นพรสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วก็ it is จะกลายเป็น it's It's a sunny day อ๋อวันนี้เป็นวันที่สดใส วันนี้เป็นวันที่แดดออกนะครับ We are เป็น we are นะครับ We are going to the beach พวกเรากำลังไปที่ชายหาดนะครับ They are เป็น they are นะครับ They are studying for the exam พวกเขากำลังอ่านหนังสือสอบ หรือพวกเขากำลังเตรียมตัวสอบหรือว่าเรียนเพื่อสอบนั่นเอง Do not กลายเป็น don't I don't like spicy food ฉันไม่ชอบอาหารเผ็ด Does not กลายเป็น doesn't She doesn't want to go เธอไม่ได้อยากไป เธอไม่อยากไปนะครับ Will not อันนี้กลายเป็น won't I won't be late ฉันจะไม่สาย Cannot จะกลายเป็น can't ระวังดีๆนะนักเรียน cannot เขาเขียนติดกันนะอ่ะเพราะอะไรไม่รู้ไม่เข้าใจเหมือนกันต้องเขียนติดกันนะครับ ใครจะไปสอบนะฮะสอบ IELTS อย่างเงี้ยนะฮะเวลาจะเขียนเนี่ย can ต้องติดกับ not เนี่ยถึงจะถูกนะฮะอ่ะก็พอเขาควบเสียงในเวลาพูดเนี่ยจะกลายเป็น can't He can't swim เขาว่ายน้ำไม่ได้นะครับ เขาไม่สามารถว่ายน้ำได้นะครับ ส่วน have not จะกลายเป็น haven't นะ I haven't finished my homework ก็คือฉันยังทำการบ้านไม่เสร็จ Has not กลายเป็น hasn't นะครับ She hasn't called yet เธอยังไม่ได้โทรมาเลย